กรี๊ดลุ้นได้เห็นทายาทคนที่สองของพระเอกซุปตาคนนี้ รับบทพ่อลูกอ่อนแล้วสำหรับพระเอกสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ หลังลูกสาวคลอดมาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พากันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆและล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้เปิดใจผ่านสื่อถึงวิธีการเลี้ยงลูก ที่ไม่มีพี่เลี้ยงเลี้ยงกันเองมาตลอดถามว่าอยากมีลูกคนที่สองหรือไม่หนุ่มเวียบอกว่าอยากมีแต่จะมีช่วงเวลาพักฟื้นมีคุยกันกับภรรยา หลายคนบอกมีก็เหนื่อยทีเดียวในวัยใกล้ๆกันถ้าวัยห่างกันมากอาจจะชิลเพราะลูกโตแล้ว ถ้าจะกลับไปมีอีกสักคนหนึ่งอาจจะไม่อยากแล้วตอนนั้นเลยทำให้คิดว่าถ้ามีก็ให้มีต่อเนื่องกันแล้วกัน ส่วนตัวมีผู้หญิงแล้วก็อยากมีผู้ชาย